สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันที่ b2s นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้างเปิดแล้วค่ะฟิล์มก็เลยออกมาเลือกซื้อของนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะทั้งๆที่เรายังไม่เปิดเทอมนะคะแต่ฟิล์มอยากได้เผื่อไว้ก่อนนั่นเองเพราะว่านานๆทีจะออกมาจากบ้านนะคะ เพราะว่ายังมีโควิดระบาดอยู่เราก็เลยต้องป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็พยายามรีบเลือกนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้ฟิล์มได้เป็นพวกชั้นวางของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปากกากันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือแบบปากกาเยอะมากนะคะ แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ออกจากบ้านนานขนาดนี้ ก็ยังมีปากกาลายน่ารักน่ารักให้เราเลือกซื้อกันอยู่นะคะ ดูดิปากกาเครื่องเขียน แล้วก็สำหรับใครที่เรียนออนไลน์เนี่ยก็เผื่อไว้หน่อยก็ดีนะคะเผื่อจะจดอะไรแบบเนี้ย ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฟิล์มเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้านบ้างก็ส่วนพ่อก็คือ <laughs> มีอีกหนึ่งตะกร้าเหมือนกันนะคะ เลือกของเหมือนกันไปค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของกัน อ้าวฟิลทำอะไรอยู่อ่ะ
เลือกหาสมุดอยู่ค่ะเนี่ย เรื่องของฟิล์ม
โอ้ ไหนไหน
เรื่องของฟิล์ม
งั้นก็คงไม่ใช่เรื่องของฟิลแล้วแหละ
โอเค
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตที่แบบเป็นชื่อของเราใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
น่าจะอัปเดียวฟิล
เนี่ยแล้วก็มีคำนู่นนี่นั่น
ว้าว
โหดมาก นี่มันมีมันพวกนี้เอออย่าคิดเยอะ
อ๋อโอเคโอเคคิดว่าโดนด่า
แรงมากแม่ แรงมาก
<laughs> เออน่ารักอยู่นะฟิลฟิลเลือกไปสิแต่ไม่เอาอันนั้นนะแต่ไม่เอาเล่มนั้นนะ
ทำไมอะออกจะน่ารักอ่ะเปิดได้ไงคะ
ก็คือถ้าแม่อยากอ่านก็คือแบบโดนด่าก่อน
เปิดได้ไงคะอนุญาต
เออแรงดี
ไม่จดเยอะเจ็บมืออะไรประมาณนี้
<laughs> โอเค
นี่โสดเป็นพักๆแต่น่ารักเป็นประจำงอ
งั้นเดี๋ยวเราให้น้องฟิวเลือกก่อนฟิล์มก็อยากได้หนังสือแล้วก็สมุดจดอะไรแบบนี้เหมือนกันไปเดินดูกันนะคะทุกคน
เรื่องของ
ดูดิโอ้น่ารักไปหมดเลย ของเยอะมาก โอ้สติกเกอร์ เฮ้ยฟิลสติกเกอร์แบบนี้น่ารักอะ มันเป็นน้ำน้ำ นี่ฟิล์มตั้งใจจะมาดูแบบนี้ เป็นไง โหหวานหวานปะ หรือไม่ก็อาจจะมาดูฝั่งด้านใน โอ้ปากกาเจอแม่อีกแล้ว เจอแม่แบบนี้แปลว่าแม่ต้องเป็นคนจ่ายให้แน่ๆเลย
ฮะ จ่ายเรื่องอะไรคะ
<laughs> ก็ที่หนูเลือกไงแล้วแม่จ่าย นี่หาปากกาไปเก็บไว้ที่บ้านบ้างนะรู้สึกว่าข้างล่างไม่ค่อยมีปากกาใช้
ฮะ ใช่เหรอพี่ฟิล์ม
ใช่หนูเอามาวางนะแต่ก็แบบ หายอีกแล้ว นี่ทุกคนซาลาซา คืออยากจะซื้อนะ แต่ว่าที่บ้านอะมีครบจะทุกสีแล้ว ก็เลยไว้ก่อนละกัน นี่นะคะ ก็เดินมาเลือกเรื่อยๆก็เจอพ่อกับแม่ ก็คือเมื่อกี้ที่โชว์ไปอ่ะมันจะเป็นพวกปากกาใช่ไหมที่เอาไว้วาดกับของอ่ะ สุดท้ายแม่ป้ายยาให้พ่อหยิบซื้อให้ฟิล์มนะคะ เป็นไงล่ะ ธรรมดาที่ไหน เฮ้ แต่ว่าแม่ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่หนูอ่ะเข้า B2S แล้วแบบไม่ค่อยอยากได้อะไร <laughs> มันเป็นได้ไงเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง
อะไร
คือสรุปอาจจะได้แค่2อย่างก็คือลิ้นชักนะคะ กับตัวกล่องใส่ของแค่นั้นเอง คือตอนแรกก็ว่าจะดูพวกหนังสือนิยายด้วยนะคะ แต่ว่าปรมาจารย์ที่บ้าน3เล่มยังไม่ได้อ่าน ก็เลยไว้ก่อนดีกว่านะคะ มีหลายเรื่องมากที่อยากอ่าน ดูแล้วดูแล้ว
อะไรโสดเป็นพักๆแต่น่ารักเป็นประจำ แรงมากแม่
ค่ะ
จริงน้องขอร้องอย่าเปิด
โอ้ คือ <laughs> เดินวนไปมานะ ก็คือยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้ออะไร เอ้ย แต่ก่อนหน้านี้ฟิล์มอะอยากได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นระบายสีตามจุดหมายเลขอะไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีไหมแต่ฟิล์มอยากได้มากเลย เฮ้ย มาฝั่งสีแล้วมาดูกัน โควิดแบบนี้ต้องหาอะไรทำ ดูก่อนว่าที่นี่จะมีไหม ถ้ามีฟิล์มก็อาจจะซื้อ สรุปแล้วคือไม่มีอด นี่ค่ะทุกคนที่นี่ก็มี masking tape ด้วย แต่ฟิล์มอะชอบมาดูของมะม่วงนะคะ จะเป็นน้องมะม่วงตรงนี้ อุ๊ย อะไรนี่น่ารักอ่ะ ม้วนใหญ่ด้วยแต่นะ200อยากได้ทุกคนฟิล์มเอาอะไรดี อันนี้อะไร enjoy every feeling เอาม้วนนี้ดีกว่านะคะ แล้วค่อยไปจ่ายให้แม่ <laughs> สวยมาก แม่หนูเอาม้วนนี้นะ เดี๋ยวนี้จ่ายเอง <laughs> ที่เหลือแม่จ่ายให้
ยังไม่จบกับไอ้สกอตเทปเดี๋ยวลูก
ยัง มันขาดกันไม่ได้แม่หนูกับ masking tape อันเนี้ย
นี่
เดี๋ยวนี่คืออะไร
กระทรวงยังไม่เห็นแน่เลย
เฮ้ย มันมีเป็นแพ็กเกจด้วยเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยแพ็คนี้เท่าไหร่อ่ะ
อะไร
ซื้อเป็นแพ็คอาจจะคุ้มกว่า 1,000
หา
<laughs> เทปอะไรเนี่ย อ๋อ แต่ว่ามันม้วนหนึ่งก็200แล้วแม่ 5 อัน 1,100 ก็เหมือนแบบจับคู่ให้ แล้วก็แถมเป็นแบบอันนี้
ลด50 บาท เพราะข้างล่างมัน210 บาท
จ้อ เฮ้ย แต่มันสวยมากเลยอะ แต่ฟิล์มรู้สึกว่าคงใช้ไม่หมด เอาอันนั้นแหละอันเดียว
พอแล้วพอแล้ว
น่า เอาแค่อันนี้พอ อันนี้อันเดียว
จ่ายเองด้วย
ใช่ ตั้ง 200เนี่ย
ยอดมาก
เย่ นี่นะคะของเรา3อย่าง แต่ฟิล์มก็อยากลองซื้อแบบนี้ไปทำแม่เป็นพวกอัลบั้ม ตกแต่งน่ารักน่ารัก แต่ว่าไม่น่าจะมีเวลา <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีเรื่อง A Piece of the Moon ด้วย คือแบบหนังสือเยอะมากอะที่เนี่ย โอ้ มีแต่เรื่องที่เขาฮิตๆอ่านกันนะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนิตยสาร คือเมื่อกี้ฟิล์มเห็นจะเป็นอี้ป๋อทุกคน เดี๋ยวให้ดู ส่วนแม่ก็เลือกของเหมือนเดิมนะคะ นี่ทุกคนมีของบาซ่าแมนนะคะ ก็จะเป็นนัมจูฮยอกกับ อี้ป๋อ นี่นะคะ หล่อแบบดังทะลุมาก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสกาย นี่นะคะ ฝั่งนิตยสาร นี่นะคะ สรุปแล้วฟิล์มก็เลือกของเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เพิ่มอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นสมุดโน้ต2เล่ม เพราะว่าปกมันน่ารักอะฟิล์มแบบอยากได้ทั้งแบบมีสดใสแล้วก็แบบเรียบๆนะคะ เลยเลือกมาแค่นี้ งั้นสำหรับวันนี้นะคะฟิล์มก็ได้มาทำคลิปเรื่องของที่ B2S เนาะก็แบบว่าเป็นช่วงโควิดนะแต่ก็สามารถมาที่ห้างได้แล้ว แล้วก็มาเลือกซื้อของได้ปกตินะคะฟิล์มก็เลือกมาประมาณนี้เองทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย